สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะเมืองปทุมธานี เป็นตัวเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทมาก็เลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือแหล่งกิจการหรือว่าธุรกิจดั้งเดิมนะฮะเลี้ยวเข้ามาบนถนนตรงนี้ก็เคยเข้ามาแล้วล่ะแต่นานแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเมืองก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นแนวตลาดสดแล้วก็จะเป็นโรงหนัง ซึ่งโรงหนังนี้ก็แอดมินก็เคยเข้ามาดูเหมือนกันนะครับ แต่นานแล้วล่ะตั้งแต่เขาเปิดเนี่ยตรงนี้จำไม่ได้ว่าชื่อโรงหนังอะไร แต่ว่าที่แน่ๆนะเป็นโรงหนังเก่าแก่ของจังหวัดเลยแหละนะครับอ๋อนี่เห็นมีป้ายแวบๆเดี๋ยวถึงป้ายก่อนเดี๋ยวจะอ่านให้ดูอ๋อโรงหนังเจริญผลดราม่านะครับ ตรงนี้โอเคนะครับรู้ชื่อแล้วนะครับ ดูบรรยากาศก็ช่วงหลังๆก็เป็นพวกวัยรุ่นนะครับ เข้ามาดูกันมีเรื่องมีราวอะไรกันสักอย่างนึงแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็หนังก็ไม่ได้ฉายแล้วก็หมดยุคโรงหนังแล้วด้วยนะครับ ช่วงหลังๆก็จะไปดูตามห้างตามศูนย์การค้า ก็มาเรื่อยๆนะครับ หลังจากผ่านแนวธุรกิจหรือว่ากิจการดั้งเดิมแรกๆเลยของปทุมนะตรงนี้ก็มาเข้าสู่ถนนปทุมสัมพันธ์นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นถนนเมนหลักนะครับของจังหวัดปทุมธานี ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนนปทุมสัมพันธ์นะครับ ตรงนี้ก็มุ่งหน้าไปตรงแยกที่จะถึงนี่คือแยกปทุมวิไลเนี่ยครับ คือแยกนี้แหละนะครับจะเป็นแยกจุดศูนย์กลาง จุดกลางของตัวเมืองปทุมธานีนะครับ ตรงนี้คือเป็นตรงกลางที่สุดแหละนะครับเนี่ยก็ด้านซ้ายมือก็โรงเรียนปทุมวิไลนะครับ อันนี้ก็ถึงสี่แยกปทุมวิไลดูรถติดนิดนึงนะก็เลี้ยวขวานะครับ มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ ตรงนี้ก็ถือเป็นถนนเมนหลักเหมือนกันแต่จำไม่ใช่จำละอ่านไม่ทันว่าชื่อถนนอะไรก็ดูกันมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ทางด้านขวามือนี้เป็นห้างโลตัสนะครับเป็นโลตัสแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในแนวของศาลากลางแล้วก็ในส่วนของราชการนะครับ อันนี้หลังใหม่นะครับ ตอนช่วงก่อสร้างนี้แอดมินก็มาทันอยู่นะครับ ว่าเขากำลังมีการก่อสร้างหลังเก่าอยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับฝั่งตลาดสดริมฝั่งเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆของในตัวอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีแหละนะครับ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็ดูกันมา ตรงนี้ในเรื่องตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เขาก็ ไม่ค่อยมีตึกสูงๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกร้านค้าธรรมดาเหมือนต่างจังหวัดทั่วๆไป เนี่ยตรงนี้ก็มีบ้างประปรายนะครับ ตึก สีอาคารพาณิชย์นะครับ ตึกแถวรั้วอาคารพาณิชย์เขาก็มี นี่ก็มุ่งหน้ามาตรงนี้แอดมินก็จะเลี้ยวกลับนะครับ เพราะตรงไปมันก็จะเป็นอำเภอสามโคกเสนา สามโคกปทุมเสนานี่อยุธยานะครับเขาก็ติดกันอยู่ ส่วนถ้าหากว่าเลี้ยวทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยก็ไป อำเภอลาดหลุมแก้ว ถ้าไปขวามือนี่ก็รังสิต เนี่ยตรงนี้ แอดมินก็จะเลี้ยวตรงนี้แหละนะครับ เลี้ยวมา เนี่ย ตัวเมืองเขาก็ไม่ได้กว้างใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ตามที่ ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละแอดมินก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้ธรรมดาพื้นๆนะครับ ยกเว้นว่ารถเลี้ยวรถติดอะไรเงี้ยก็ถึงจะมีการตัด ก็ มาอีกนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยในตัวจังหวัด ตัวเมืองแท้ๆเลยนะครับ ตรงนี้ นึกถึงจังหวัดแถวๆภาคอีสานนี่น่าจะชาวกาฬสินธุ์ก็น่าจะกว้าง กว่านี้สารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารก็น่าจะกว้างกว่านี้นะ ที่เคยไปน่ะ เนี่ย โอเคครับเราก็มาดูกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ในตัวอำเภอเมืองปทุม ถ้ามุ่งหน้าก็จะโน่นแหละเข้าสู่ ถนน แยกปทุมวิไลเหมือนเดิมนะครับสี่แยกปทุมวิไลแต่ว่าแอดมินจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาดูถนนเส้นนี้ถนนพัฒน สัมพันธ์นะครับ เนี่ย ถนนเส้นนี้ก็จะติดเขตเมืองเลยนะครับทางขวามือก็ ห้างโลตัส ทางด้านหน้าถ้าตรงไป ก็จะเป็นในแนวตลาด แล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ก็ มาดูกัน นะ ไม่ค่อยมีตึกสูงหรือว่าตึกใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในแนวตึกเก่าๆส่วนใหญ่ตึกแนวใหม่ๆมันก็จะไปเกิดแถวโน้นนะครับแถวรังสิต คลองหลวงพวกนั้นนะก็จะค่อนข้างที่จะคึกคัก แต่ในส่วนของตัวจังหวัดก็นี่แหละตามที่ท่านผู้ชมได้ดู ก็ค่อนข้างที่จะเงียบน่าอยู่นะครับในตัวจังหวัดของเขาน่า สะอาดสะอาดเงียบสงบดี แอดมินชอบด้วยแหละตรงนี้แต่ว่าก็คง ได้แค่ชอบแหละไม่มีความสามารถที่จะได้มาอยู่หรอก ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ ยังอยู่ในแนวถนนพัฒนสัมพันธ์พัฒสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยไอเรื่องอ่านนี่แอดมินก็ไม่ได้ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกอันเนี้ยเลี้ยวมาตรงนี้ อันนี้สาธารณสุขจังหวัด ปทุมนะครับแล้วก็เจอ เขต เทศบาลที่ว่าเป็นแนวตลาดสดเนี่ยอันนี้จะขนานกันกับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ยตรงนี้ที่เขาเลี้ยวไปเนี่ยเป็นแนวตลาดสดส่วนฝั่งขวามือนี่ก็เป็นศาลากลางเดิม แล้วก็จวนผู้ว่าสถานีตำรวจพวกนี้เขาก็จะอยู่ในแนวนี้ แล้วก็ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือก็อย่างที่เคยบอกกล่าวเล่าแจ้งไปนั่นแหละนะเป็นแนวของตลาดสดเนี่ย ที่เห็นธงชาติไทยปลิวไสวเนี่ยก็ตรงนี้แหละแนวตลาด มาดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้แอดมินก็จะเลี้ยวขวามืออีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากถึงแยกเพราะว่าตรงไปมันก็จะไปถนนโน่นแหละ ปากเกร็ดไปทางปากเกร็ดก็ได้นะครับเนี่ย แนวตลาดอาหารการกินเยอะมาก เข้าไปนี่ไม่พลาดเลยต้องซื้ออะไรสักอย่างแล้วแหละ สามแยกตรงนี้เลี้ยว ทางด้านขวามือเนี่ยฮะตรงนี้ก็ นี่แหละนะครับจุด ดั้งเดิม ของเมืองปทุม มา ดูกันต่อนะครับถนนปทุมสัมพันธ์ก็จะ ตรงนี้ก็จะเข้าไปตรงที่เดิมนะครับก็คือ ถ้ามุ่งหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นแยก ปทุมวิไลนะครับตรงนี้แต่แอดมิน ก็จะไม่ตัดออกนะเพราะว่าจะเลยไปดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าตรงไปมันจะเป็นอำเภอ ลาดหลุมแก้วนะครับตรงนี้ โอเคครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงแยกนะครับก็ดูกันไปนิดนึงนะครับ ดูแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ในตัว จังหวัดปทุมธานีนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับต่างจังหวัด ทั่วๆไปนะปทุมธานีถือเป็นเขตจังหวัดปริมณฑลนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวเมืองคล้ายๆต่างจังหวัด ก็คือเขาก็ต่างจังหวัดอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่เหมือนกรุงเทพนะมันก็ต่างกัน พอสมควรนะฮะตรงนี้มาถึงแยกปทุมวิไล อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ลองตรงไปนิดนึงเนี่ยตึกสูงๆเนี่ย เป็นโรงพยาบาลนะครับตรงนั้น ผ่านมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้แยกปทุมวิไลก็มาถึงตรงนี้ก็จะออกไปอำเภอลาดหลุมแก้ว นะครับตรงนี้เนี่ยดูนิดหนึ่งตึกแถวอาคารพาณิชย์เขาก็จะ มีประปรายไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือก็ในแนวส่วนราชการแหละนะครับก็คือศาลากลางโรงพยาบาล ตรงมาจนถึงตรงนี้ก็จะปิดคลิปตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะออกจากตัวเมืองปทุมธานีไปสู่อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ นี่ฮะ เขามีที่โล่งว่างอยู่นะครับ ตรงนี้ที่โล่งว่างยังรอการพัฒนา บรรยากาศการเดินทางเลาะเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ